เด็กรุ่นเธอกลัวว่าจะพูดอะไรผิดการกระทบกระทั่งใครนิดหน่อยมันผิดบาปขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
คงผิดขนาดนั้นตั้งแต่ตอนที่คนรุ่นครูเริ่มที่จะมองคนรุ่นหนูทุกคนแบบเหมารวมอะ
ในการเปิดเผยตัวตนทั้งหมดมันไม่จริงไร้สาระ
ไร้สาระ
นี่คุณดูจะเลือกแต่คนที่เคารพคุณไม่ใช่ที่คุณค่าจริงๆของพวกเขา
อ่า แม็กกี้เป็นเด็กฉลาด
งั้นเหรอหรือเขาแค่คิดว่าคุณฉลาด แฮงก์ก็ยังคงหมกมุ่นกับคุณอยู่
เราเป็นเพื่อนกัน จะเป็นงั้นตลอดไป
เอาแล้วนะ วันนี้ได้คุยกับแม็กกี้หรือยัง
ไม่เธอไม่มาเข้าคลาสไม่มีโทรเลยไม่โผล่มา
หนูต้องคุยกับครูค่ะ
ได้สิ
แฮงค์ส่งหนูที่บ้านเขาชวนให้ดื่มกันต่อซึ่งมันก็โอเคเขาคือแฮงค์มีใครจะไม่ชอบแฮงค์บ้าง
จะบอกว่าเขาทำอะไร
เขาข้ามเส้นไง
นั่นแหละสรุปว่าเขาทำอะไร
มันเป็นเรื่องที่ต้องทำไงไม่ใช่หรอต้องบอกใครสักคนเลยแบบว่าดูจากประวัติครู
หมายความว่าไงประวัติฉัน แล้วจะบอกใช่ไหมว่าทำไมมันถึงไม่จริง
ผมจำได้ว่าแม็กกี้โกงผมก็บอกบอกไปว่าผมสงสัยเธอก๊อปงานซึ่งจากนั้นเธอแค่แต่งเรื่องเป็นนิยายเลย
เด็กพวกนี้ที่เกิดมามีพร้อมทุกอย่างประเคนมาให้ถึงที่ชี้นิ้วสั่งให้โลกต้องหยุดหมุนเพราะเพิ่งเคยเจอเรื่องไม่แฟร์เล็กน้อย
มันแค่วิเศษมากสำหรับฉันแบบผู้หญิงผิวดำอายุน้อยถูกคุกคามส่วนพวกคนผิวขาวก็หาทางทำให้มันดูเป็นเรื่องของตัวเอง
คนรู้ความจริงแต่คุณไม่ยอมพูดเพราะมันจะทำคุณดูแย่
เตรียมพร้อมไว้
เตรียมพร้อมอะไร
ดีไม่ดีทัวร์จะลงคุณ
คุณรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
ผมทำงานหนักมากกว่าจะถึงตรงนี้ผมจะไม่ยอมโดนแย่งไปแน่
ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้ที่จะเปลี่ยนสิ่งที่มันเกิดขึ้น
คุณจะรู้ได้ไงเอาอะไรมาพูดวะ
เราอยากจะให้รับผิดชอบ
ตอนนี้หนูไม่สบายใจที่จะคุยกับครูเรื่องนี้ต่อแล้ว
ไม่มีทางที่ทุกอย่างจะทำให้เธอสบายใจแม็กกี้